สวัสดีครับ โอ้โห ของเล่นเต็มไปหมดเลยไดโนเสาร์นะครับ นี่ อันนี้เหมือนเจ้าทีเล็กหรือเปล่า หรือว่าสไปโนซอรัส หน้าเหมือนทีเล็กแต่มีครีบเหมือนสไปโนซอรัสนะครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งโอ้ เท่มาก นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ไปเลย วิ่งแข่งกันนะครับ นี่ นี่ก็สีเขียวสไปโนซอรัส นี่ นี่ เอ้า พัง ไม่เป็นไร อันนี้ก็ frog monkey นี่แล้วนี่ก็อยู่ในกล่องมาแกะกันเลย ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาแกะกล่องกัน มาครับ ดึงออกมาเลย เป็นเจ้าไทรเซราทอปนี่นะครับ เราต้องทำการใส่ถ่านตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านแล้วสามก้อนแล้วก็ปิดฝาไปให้เรียบร้อย เปิดดูโอ้ นี่มีไฟที่ตาด้วยเป็นไง น่ารักไหม
โคตรเหนื่อย
นี่เอามาวิ่งพร้อมกับพี่ๆไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์รุ่นรุ่นพี่ โอ้โห นี่ นี่ เท่มากเลย ตัวหนึ่งไป อ่าไปวิ่งพร้อมกันเลยไป ไป โอ้ โอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย